ยังไม่ได้ไปหาบ้านใครก็อย่าเพิ่งว่ากันต้องขอโทษขอไฟเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆคนไหนก็อย่าเพิ่ง ว่ากันนะยังไม่ได้ไปหาบ้านใครก็อย่าเพิ่งว่ากันต้องขอโทษขอไฟเพื่อนๆด้วย ขาดตกบกพร่องพูดง่ายๆว่า ไม่ให้พ่อบ้านว่าให้เราได้เนาะหารให้ลูกให้หลานไปส่งลูกส่งหลาน กลับมาก็ต้อง นี่แหละเขากินอิ่มแล้วเมื่อเช้านี้ ดีนะเมื่อเช้านี้มันยังมีกับข้าวเนี่ยเลิกออกกะ เขากินอิ่มแล้วเขาก็ไปหลับไปนอนอันนี้คือหน้าที่ของเรา ล้างชาม แล้วก็เหมือนกันมีการไม่ได้มีงานหลักงานอะไรทำหรอกแค่งานบ้านงานเรือนเป็นแม่บ้านแม่เรือนแต่ก็ไม่ให้ขาดตกบกพร่องตรงนั้นนะคะขอบคุณสำหรับการรับสวัสดีค่ะเพื่อนๆหลังจากหลานๆเปิดเทอมแล้ว มีการก็จะไม่มีเวลาตอนเช้าสักเท่าไหร่เนาะ ตื่นขึ้นมาก็เตรียมหุงหาอาหารเพื่อนมันก็จะเพลินงานบ้านของเราก็จะเอ่อไม่เสร็จ ก็จะ ค้างคาอยู่ เราทำตรงนี้ไม่ให้ เหมือนกันมีการไม่ได้มีงานหลักงานอะไรทำหรอกแค่งานบ้านงานเรือนเป็นแม่บ้านแม่เรือนแต่ก็ไม่ให้ขาดตกบกพร่องตรงนั้นนะคะขอบคุณสำหรับการรับ เราเล่นได้ แต่เราก็ต้องอย่าทิ้งงานหลักงานบ้านของเรา เนาะในการ คือแบบว่าถ้าสำหรับการรับฟังในการพูดและการบ่นนะคะเนาะเอ่อมาบ่นมาพูดให้กันฟังให้ creator ด้วยกันฟังว่าแต่ละคนชีวิตการเป็นสำหรับการรับฟังในการพูดและการบ่นนะคะเนาะเอ่อมาบ่นมาพูดให้กันฟังให้ creator ด้วยกันฟังว่าแต่ละคนชีวิตการเป็น เพื่อนๆคนไหนก็อย่าเพิ่ง ว่ากันนะยังไม่ได้ไปหาบ้านใครก็อย่าเพิ่งว่ากันต้องขอโทษขอไฟเพื่อนๆด้วย มันไม่ได้ง่ายนะคะ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ creator ไม่สวัสดีค่ะเพื่อนๆหลังจากหลานๆเปิดเทอมแล้ว มีการก็จะไม่มีเวลาตอนเช้าสักเท่าไหร่เนาะ ตื่นขึ้นมาก็เตรียมหุงหาอาหารขาดตกบกพร่องพูดง่ายๆว่า ไม่ให้พ่อบ้านว่าให้เราได้เนาะไม่ได้มีเวลาเสมอไป บางคนเขาก็แทบไม่มีเวลาบางคนเขาก็มีเวลาที่จะไปจับโทรศัพท์ตอบคอมเมนต์วันนี้ยายการไม่ได้เข้าห้องไลฟ์อยู่ไม่เหมือนกันเอ่อคือแบบว่าง่ายยากไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนเนาะบางคนก็ง่ายง่ายเนาะบางคนก็ยากยากหน้าที่การงานนี่ งานยังไม่เสร็จเลยงานบ้านงานเรือนเนาะ ถ้าเราจะไปจับโทรศัพท์ ไป ตอบคอมเมนต์หรือว่าไปหา งานยังไม่เสร็จเลยงานบ้านงานเรือนเนาะ ถ้าเราจะไปจับโทรศัพท์ ไป ตอบคอมเมนต์หรือว่าไปหาเป็นงานหลัก การไม่ได้ไปทำงานข้างนอกเป็นแม่บ้านหุงหาอาหารสำหรับการรับฟังในการพูดและการบ่นนะคะเนาะเอ่อมาบ่นมาพูดให้กันฟังให้ creator ด้วยกันฟังว่าแต่ละคนชีวิตการเป็นอยู่ไม่เหมือนกันเอ่อคือแบบว่าง่ายยากไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนเนาะบางคนก็ง่ายง่ายเนาะบางคนก็ยากยากหน้าที่การงานไม่หมาน นี่ลูกๆหลานๆกินข้าวไปโรงเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวการจับไปส่งกลับมาแล้วก็ต้องมาล้างชามเนาะเขากินทั้งคุณสามีนั่นแหละไป ตอบคอมเมนต์เพื่อนหรือว่าไปไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนี้ยงานตรงนี้ก็จะปล่อยทิ้งไปเลยก็คือจะไม่ได้ทำเลยค่ะเนาะมันมันเพลินไงคะ เพื่อนๆคนไหนก็อย่าพึ่ง ว่ากันนะยังไม่ได้ไปหาบ้านใครก็อย่าพึ่งว่ากันต้องขอโทษขอไฟเพื่อนๆด้วย มันไม่ได้ง่ายนะคะ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ creator ไม่ทำหม้อใหญ่ๆไว้เลยไม่ต้อง ไปหาที่ตลาดอีกหุงอะไรอุ่นกินเลยค่ะเช้ามาก็แค่เสียบหม้อข้าวเฉยๆเนาะอันนี้คือชีวิต creator ชีวิตในการนะคะ ขอบคุณ ขาดตกบกพร่องพูดง่ายๆว่า ไม่ให้พ่อบ้านว่าให้เราได้เนาะไม่ได้มีเวลาเสมอไป บางคนเขาก็แทบไม่มีเวลาบางคนเขาก็มีเวลาที่จะไปจับโทรศัพท์ตอบคอมเมนต์วันนี้ยายการไม่ได้เข้าห้องไลฟ์เวลาจับโทรศัพท์มันเพลินนะไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาไม่ได้ทำงานหลักของตัวเองเลยงานหลักก็คืองานบ้านยายการนะ นี่แหละ นี่ลูกๆหลานๆกินข้าวไปโรงเรียนเสร็จแล้วยายการจับไปส่งกลับมาแล้วก็ต้องมาล้างชามเนาะเขากินทั้งคุณสามีนั่นแหละ เพื่อนๆคนไหนก็อย่าพึ่ง ว่ากันนะยังไม่ได้ไปหาบ้านใครก็อย่าพึ่งว่ากันต้องขอโทษขอไฟเพื่อนๆด้วยไม่ได้มีเวลาเสมอไป บางคนเขาก็แทบไม่มีเวลาบางคนเขาก็มีเวลาที่จะไปจับโทรศัพท์ตอบคอมเมนต์วันนี้ยายการไม่ได้เข้าห้องไลฟ์เหมือนกันยายการไม่ได้มีงานหลักงานอะไรทำหรอกแค่งานบ้านงานเรือนเป็นแม่บ้านแม่เรือนแต่ก็ไม่ให้ขาดตกบกพร่องตรงนั้นนะคะขอบคุณสำหรับการรับตลาดถ้าไม่ได้เตรียมอะไรออกไปตลาดเมื่อเช้าไม่ทันเด็กนักเรียนแล้วก็ไม่ทันคุณพ่อบ้านกลับจากทำงานค่ะเนาะ ทุกอย่างในการเตรียมพร้อมหมด อันนี้คือชีวิต creator ชีวิตในการนะคะ ขอบคุณทำหม้อใหญ่ๆไว้เลยไม่ต้อง ไปหาที่ตลาดอีกหุงอะไรอุ่นกินเลยค่ะเช้ามาก็แค่เสียบหม้อข้าวเฉยๆเนาะอันนี้คือชีวิต creator ชีวิตในการนะคะ ขอบคุณ เราเล่นได้ แต่เราก็ต้องอย่าทิ้งงานหลักงานบ้านของเรา เนาะในการ คือแบบว่าถ้าเวลาจับโทรศัพท์มันเพลินนะไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาไม่ได้ทำงานหลักของตัวเองเลยงานหลักก็คืองานบ้านอีกการนะ นี่แหละคือได้มีเวลาเสมอไป บางคนเขาก็แทบไม่มีเวลาบางคนเขาก็มีเวลาที่จะไปจับโทรศัพท์ตอบคอมเมนต์วันนี้ยายการไม่ได้เข้าห้องไลฟ์ งานยังไม่เสร็จเลยงานบ้านงานเรือนเนาะ ถ้าเราจะไปจับโทรศัพท์ ไป ตอบคอมเมนต์หรือว่าไปหาไม่ได้มีเวลาเสมอไป บางคนเขาก็แทบไม่มีเวลาบางคนเขาก็มีเวลาที่จะไปจับโทรศัพท์ตอบคอมเมนต์วันนี้ยายการไม่ได้เข้าห้องไลฟ์ทำหม้อใหญ่ๆไว้เลยไม่ต้อง ไปหาที่ตลาดอีกหุงอะไรอุ่นกินเลยค่ะเช้ามาก็แค่เสียบหม้อข้าวเฉยๆเนาะทำหม้อใหญ่ๆไว้เลยไม่ต้อง ไปหาที่ตลาดอีกหุงอะไรอุ่นกินเลยค่ะเช้ามาก็แค่เสียบหม้อข้าวเฉยๆเนาะอยู่ไม่เหมือนกัน คือแบบว่าง่ายยากไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนเนาะบางคนก็ง่ายง่ายเนาะบางคนก็ยากยากหน้าที่การงานนี่แบบเลิกออกกะ เขากินอิ่มแล้วเขาก็ไปหลับไปนอนอันนี้คือหน้าที่ของเรา ล้างชาม แล้วก็ฟังในการพูดนะคะสวัสดีค่ะ เวลาจับโทรศัพท์มันเพลินนะไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาไม่ได้ทำงานหลักของตัวเองเลยงานหลักก็คืองานบ้านอีกการนะ นี่แหละ งานยังไม่เสร็จเลยงานบ้านงานเรือนเนาะถ้าเราจะไปจับโทรศัพท์ ไป ตอบคอมเมนต์หรือว่าไปหาอยู่ไม่เหมือนกันเอ่อคือแบบว่าง่ายยากไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนเนาะบางคนก็ง่ายง่ายเนาะบางคนก็ยากยากหน้าที่การงานนี่อยู่ไม่เหมือนกันเอ่อคือแบบว่าง่ายยากไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนเนาะบางคนก็ง่ายง่ายเนาะบางคนก็ยากยากหน้าที่การงานไม่เหมือนกันการไม่ได้มีงานหลักงานอะไรทำหรอกแค่งานบ้านงานเรือนเป็นแม่บ้านแม่เรือนแต่ก็ไม่ให้ขาดตกบกพร่องตรงนั้นนะคะขอบคุณสำหรับการรับไป ตอบคอมเมนต์เพื่อนหรือว่าไปไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนี้ยงานตรงนี้ก็จะปล่อยทิ้งไปเลยก็คือจะไม่ได้ทำเลยค่ะเนาะมันมันเพลินไงคะตลาดถ้าไม่ได้เตรียมอะไรออกไปตลาดเมื่อเช้าไม่ทันเด็กนักเรียนแล้วก็ไม่ทันคุณพ่อบ้านกลับจากทำงานค่ะเนาะ ทุกอย่างในการเตรียมพร้อมหมด ไม่ได้มีเวลาเสมอไป บางคนเขาก็แทบไม่มีเวลาบางคนเขาก็มีเวลาที่จะไปจับโทรศัพท์ตอบคอมเมนต์วันนี้ยายการไม่ได้เข้าห้องไลฟ์คืองานหลัก การไม่ได้ไปทำงานข้างนอกเป็นแม่บ้านหุงหาอาหารเพื่อนมันก็จะเพลินงานบ้านของเราก็จะเอ่อไม่เสร็จ ก็จะ ค้างคาอยู่ เราทำตรงนี้ไม่ให้ งานยังไม่เสร็จเลยงานบ้านงานเรือนเนาะถ้าเราจะไปจับโทรศัพท์ ไป ตอบคอมเมนต์หรือว่าไปหาหลานให้ลูกให้หลานไปส่งลูกส่งหลาน กลับมาก็ต้อง นี่แหละเขากินอิ่มแล้วเมื่อเช้านี้ ดีนะเมื่อเช้านี้มันยังมีกับข้าวขาดตกบกพร่องพูดง่ายๆว่า ไม่ให้พ่อบ้านว่าให้เราได้เนาะอยู่ไม่เหมือนกันเอ่อคือแบบว่าง่ายยากไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนเนาะบางคนก็ง่ายง่ายเนาะบางคนก็ยากยากหน้าที่การงานนี่ เพื่อนๆคนไหนก็อย่าเพิ่ง ว่ากันนะยังไม่ได้ไปหาบ้านใครก็อย่าเพิ่งว่ากันต้องขอโทษขอไปเพื่อนๆด้วยไป ตอบคอมเมนต์เพื่อนหรือว่าไปไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนี้ยงานตรงนี้ก็จะปล่อยทิ้งไปเลยก็คือจะไม่ได้ทำเลยค่ะเนาะมันมันเพลินไงคะเมื่อวานที่การทำไว้เยอะเนาะส่วนมากการเวลาทำก็จะทำหม้อใหญ่ๆแล้วก็อุ่นกินวันนี้ได้อย่างเงี้ยอืม มันก็เลยไม่ได้ออกไปตลาดไงถ้าออกไปเลิกออกกะ เขากินอิ่มแล้วเขาก็ไปหลับไปนอนอันนี้คือหน้าที่ของเรา ล้างชาม แล้วก็ทำหม้อใหญ่ๆไว้เลยไม่ต้อง อไปหาที่ตลาดอีกหุงอะไรอุ่นกินเลยค่ะเช้ามาก็แค่เสียบหม้อข้าวเฉยๆเนาะทำหม้อใหญ่ๆไว้เลย